สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องวันดีพาป่วง พาป่วงอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมา เอ่อหาปลากันนะคะ ทุกคน วันนี้มีผู้ร่วมดำเนินงาน <laughs> ถ่ายรายการคือคุณแม่กับน้าสาวนะทุกคน เรากำลังจะไปแก่แย่งกัน บรรยากาศโดยรอบนะทุกคน
จะหนักเด้อ
บรรยากาศดีนะคะทุกคน เขาก็กำลังขี่รถเข้ามา และที่เราจะแก่แย่งก็คือตรงนี
ถึงแล้วถึงแล้ว
้
เอ้าเฮ้ยทางนี้อุ่นคุณไร
แต่
เศร้าเศร้า
เราคาดผิดนะทุกคน <laughs> ตอนแรกคิดว่าเราจะมาแก่กันตรงนี้
อ้า
แต่พอมาดูแล้วน้ำมันเยอะทุกคนเราไม่กล้าลงนะกลัว
เอา
กลัว เพราะว่า
จังหวะ
ด้านล่างก็จะเป็นลำอูนนะทุกคน ส่วนทางอันนี้
เป็นโผล่
ฝั่งทางนี้ห้วยหวายนะทุกคนน้ำก็เยอะ ช่วงนี้น้ำมาเราก็กลัวนะทุกคน
จะมันอยู่ใส่
กลัวอะไรต่างๆ นานาเลยไม่กล้าลงนะทุกคน
เอา
ก็ แป๊กแล้วภารกิจนี้
โอ
<laughs> กลับ้บ้านค่ะ
ย
<laughs> ทุกคนหลังจากที่ ตรงแรกเราแป๊กแล้วนะทุกคน เราก็จะไปที่ใหม่ ก็ตามบ้านเรานะทุกคน รอบๆตรงอยู่ตรงนี้ก็มีป่าหน่อไม้นะทุกคน ตรงนี้หากินได้ตลอดปี เพราะว่าน้ำมันเยอะนะทุกคนมันชุ่ม อาหารบ้านเราเยอะค่ะทุกคนไม่ได้ซื้อหา ขอแค่ขยันค่ะ และเมื่อที่หนึ่งพลาดไป เราก็จะไปที่สองกัน นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็ มาถึงจุดที่สองกันแล้ว ช่วงประมาณเดือนสิงหาเป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคนน้ำจะเยอะหน่อย มันไม่ชันขอบ
จะเพียงเอวคุณได้
ไม่อันตรายนะคะ มันไม่ลึกนะคะ ทุกคนไม่ท่วมถึงหัวเข่า ส่วนมากจะมีเนี่ยวตัวเนี่ยวมีลูกฮวก มีลูกออสนะทุกคน มีลูกเขียด บางทีก็ได้แมงดานะทุกคน
โอ้
นี่
แมงดาน้อยเนาะ
ลูกแมงดานะทุกคน
โอ้ย
บ้งอีดนะทุกคนคน
โอ้ย
นี่ อันนี้กินได้นะทุกคน เวลาเขาสุกแล้วเขาจะมัน ลูกมากระเปาะนะทุกคนนี่ แบบนี้นะทุกคน
โอ้ คันน้ำบ่หลายสิ
มาหาหลานนี่แหละมัน
อืม น้ำหลาย
ใช่
ที่สุดเนาะเฮ้ย
เราแล้วก็มีตัวเนี่ยวนะทุกคน
โอ้ย
ตัวใหญ่แล้วนะทุกคนนี่ อุ้ยสองตัว นี่ค่ะ นี่ อันนี้เราก็เอานะทุกคน รอบสองค่ะทุกคน ได้ตัวอีดมาแล้วหนึ่งตัว กำลังเก็บอยู่ นี่นะทุกคน เวลาฝนตกมาอันนี้คือเขียดกระปาด ฝนตกเพิ่นก็สิมาไข่ไว้แบบนี้นะคะ ทุกคน และอีกบ่โดนมันก็สิเป็น เป็นฟักเป็นตัว มันต้อง มันก็ต้องใช้ระยะเวลาเด้อทุกคนเด้อ ดำดำลอยแบบนี้ ถ้ากล้องเห็นก็สิเห็นแบบนี้เด้อทุกคนนี่ มันเป็นตัวดำดำแบบนี้ลอยอยู่แบบนี้เด้อทุกคน
ตัวหมู
ลูกแมงดา ลูกแมงดา นี่ทุกคน ลูกแมงดานะทุกคน
ไปใส่ว่ะหาบ่เห็นคนใด
ลุงแมงดากันน้อย
น้อยๆแม่มันอยู่นี่เนาะเฮ้ย
นี่นะทุก
มันหาบ่เห็นมันโด
นี่นะทุกคน
โอ้ย
เก็บเล็กผสมน้อย หลายรอบหลายเที่ยว
โอ้ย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 
นี่ อ่ะ ใส่ของ
อ่ะ
โอเค
โอ้ย
ก่อน เบิงเบิงเบิงลูตัวบักเยอะ
ตัวหยัง
ถ้าได้รุ่นนี้เนาะ
เออรุ่นนั่นสิคะ
โห อันนี้คือเขียด ลูก ลูกเขียดนะทุกคน ตัวใหญ่เลยค่ะ มาแล้ว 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 นี่นะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้
ได้สามตัว
ปาดตัวพูนะ
อ้าวบ่เห็นมัน
อุ้ย
ว้า
บ่เห็น
ว ตายโลดตัวบักเยอะเออ
สองตัวนี้แล้วว่ะ
อืมเฮาบ่เห็นมัน
มีแต่แนวนั้นแล้วอันเข้ามาฮะ
นี่นะทุกคน ตัวโตโตนะทุกคน
อ้าวตัวเขามาเอา
สุดยอด ที่ลึกนะทุกคน ตรงกลางหนอง วันถึงบอกว่ามัน มันไม่ลึกนะทุกคน มันไม่ลึกค่ะ ตรงกลางแอ่งแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเห็นลูกเขียดไหม ตรงใบตองอะ ทุกคน นี่นี่นี่ น้องอยู่ตรงนี้ ทุกคนว่าวันจะได้ไหม วันว่าวันได้ นี่ เห็นบอได้แล้ว นี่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  ได้เสยเลย จึงบอเจ้าว่าจึงบอ อันนี้เขียวเขียวเหมือนกันกับ เอ่อ คลิปก่อนๆที่วันอัดลงไปเอาเทา เอ่อ มันไม่ใช่เทานะทุกคน อันนี้มันคือตะไคร่น้ำนะทุกคน ถ้าเทาเรากำแล้วเราเบออกมามันจะเป็นเส้น แต่ถ้าเป็นตะไคร่น้ำ เรากำออกมามันจะเปื่อยแบบนี้นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่เทานะทุกคน เอาไปกินไม่ได้นะคะ กระโปะตั้งหลายตัว
บ่
อืม มันเลิกอยู่มันหามีนี่เดี๋ยวนี้นี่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 อ๋อ
เบิ่งแหน่
ตั้งหลายนี่นี่นี่
กันบ่เห็น
บ่
นี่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 
บ่เห็นจักตัว
หลังจากที่แม่กับน้าสาวลองลงไปแก่อยู่แอ่งกลางลองดู นี่ทุกคนได้เยอะเลย ตั้งแต่แก่มามีครั้งนี้นะทุกคนที่ได้เยอะ คนแม่ก็ลง ที่ลึกอีกแล้ว ลองดูว่าครั้งนี้จะได้ไหม นี่นะคะทุกคน นี่ ถ้าเอาตรงลองตรงกลางแอ่งกลางเนี่ย ลูกมะกะเปาะเยอะมากนะทุกคน ดูสิอ่ะแม่
โอ้ยจัง
อ่ะกำไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิเอาเว้นเพื่อนเบิ่ง บัดเวลาเขาเก็บแล้ว ทุกคนเยอะมากนะทุกคน
อืม
นี่นี่ทุกคนครั้งแรกจะเต็มกำแม่แล้วนะทุกคน
อ้าโธ่โหโห
นี่นี่นี่
โหโหลงดึงลงดึงอยู่โห
ได้เยอะจริงๆของน้าสาวก็ได้นะทุกคน
ลงดึงลงดึงอยู่เนาะ
ตรงกลางอ่ะ เยอะจริงๆนะทุกคนนี่
อืม
นี่
ฮะ
ได้กำที่สองแล้วนะทุกคนทุกคนดูสิ
อืม อ
เยอะจริงๆนะทุกคน
ืม
ลูกกระป๋อเยอะจริงๆนะทุกคน คนดู มันหมานนะทุกคน มีกบหนึ่งตัว เห็นไหม แกะไปแกะมาแล้วได้เอาเลยสปะ โอ้ยได้กบหนึ่งตัว เห็นไหม มันหมาน ยิ้มออกเลย <laughs> แต่ละคนนี่ยิ้มออกเลยนะ ถ้าได้กบเนี่ย ทุกคนนี่กบธรรมชาติเลยนะ
กระปะ
เห็นมันดองเอาหามึงดู ฮะเด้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 เด้เด้เด้
เด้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  ดึงดึง
ตัวที่สองทุกคน เอาไหม เอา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 กึบโอเค ได้อีกแล้วเอาเอาเอา
โอ้
สามสามสามอุ้ยสามสาม
โอ้สามโตผู้ตัว
สามตัวเอาตัวที่สองตัวแรกทุกคน ครั้งนี้มันได้สามตัวทุกคนดูสิ โอ้ยตกใจหมดเลย
จะจะเป็นแง่งอะไรอยู่นี่อ่า
เห็นไหมทุกคนว่าวันนี้มันหมาน เออจะเออเราเอาสักก่อนเออโอเค
เดี๋ยว นี่สั่
ครั้งนี้ได้สามตัวทุกคนรวมกับครั้งก่อนอีกหนึ่งตัวเป็นสี่ตัวทุกคนเบิ่งอีเบิ่งดูโมเมนต์มีอีอยู่บ่นี่ขอส่องหน่อยกบได้บ่ต้องออกบ่
อ่า บ่นี้กบนะคือกระถังนี่นะ
กบ ปึ๊บ
อืม
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้ากึบ
อะไร
หก
อันได้แปดพุ่นบ่
เจ็ดได้เจ็ดตัวนะคะทุกคน
อันได้เจ็ดโอ้ได้เจ็ดโตเออเออ
ได้กบเอฟมาเจ็ดตัว
ฮะ
กบใหม่ของปีนี้นะทุกคน
กบใหม่ได้กบเด้อ
ส่วนลูกเหนี่ยวของเราก็คือได้เท่านี้นะทุกคน เท่านี้ก็โอเคแล้วถ้าอ่อมนะทุกคน
โอ้ยซ้ำนี่กะ
มีผักมีอะไรใส่นี่โอ้ยอิ่มนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบลงแล้วภารกิจวันนี้วันดีพาป่วงนะคะ พาป่วงไปเอ่อซ่อนนะคะ ทุกคนก็ขอฝากช่องนะคะ วันดีพาป่วงค่ะ อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้วันด้วยนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันก็บ่งามเด้
เอาไว้
กบหลายตัว
เป็นเมื่อวะ
อืม